คุณรู้ไหมคะว่าแค่สายตาก็ทำให้คนฟังฟังคุณได้มากกว่าคำพูด เวลาที่คุณนำเสนอนะคะ เทคนิคแรกเลยค่ะ พยายามอย่ามองพื้นหรือมองสไลด์อย่างเดียว เพราะว่าจะทำให้คุณกลายเป็นผู้นำเสนอที่ไม่มั่นใจได้ เทคนิคที่2ค่ะคือการที่คุณใช้เทคนิค 3 ถึง 5 วินาที นั่นคือการมองตาผู้ฟังแต่ละคนค่ะ 3 ถึง 5 วินาทีก่อนกวาดสายตามองไปอีกคนหนึ่ง ถ้าคุณเคยเจอคนเยอะๆนะคะในที่ห้องประชุมนะคะคุณสามารถใช้เทคนิคการมองซ้ายกลางและขวาได้จะทำให้ผู้คนค่ะรู้สึกมีส่วนร่วม และรู้สึกว่าคุณกำลังพูดกับผู้ฟังอยู่นั่นเอง สิ่งที่ต้องจำไว้เลยนะคะคือคำพูดของคุณค่ะจะน่าเชื่อถือขึ้นทันที ถ้าคุณรู้จักการใช้สายตาอย่างมั่นใจและเชื่อมโยงถึงผู้ฟังนั่นเองสำหรับใครนะที่สนใจความรู้เทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะเกี่ยวกับการพูดในที่สาธารณะการนำเสนอต่อหน้าผู้คนการเป็นพิธีกร คุณสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราได้แล้วกับ Speak Spark Present for Future ค่ะ